อ่ะ ลำดับต่อไปเลยดีกว่า พอเจอหัวหน้าภูเนี่ยขึ้นมาฮ้องเพลงเพื่อเป็นสีเป็นเกียรติให้กับครูน้องเทียนได้ละ
ไปไป
อ่ะขอเสียงตบมือกับหัวหน้าครับเลย มาครับหัวหน้าคุณน้องเทียนเตรียมฟังคือดีนะ
หัวหน้ายิ้มบ่ะ หัวหน้ายิ้มบ่ะ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจ จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
เทียน นิ่งๆ เทียน เทียน อยู่นิ่งๆ
ปล่อย
เทียนเทียน อยู่นิ่งๆ
หัวหน้าดุอีกแล้วอ่ะ ดุกับใครไม่ได้ใช่ไหม ก็เลยชอบลงมาดุที่ผมอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม นี่น่าล่ะ หัวหน้า เลยไม่มีเมีย หัวหน้าไม่มีเมีย
นี่ พูดมากไปแล้ว ใครบอกผมดูนี่ผมยิ้มอยู่นะ
ยิ้มเหรอ
อืม
พี่ยิ้มเหรอ
ใช่
ไหนอะ ไม่เห็นยิ้มเลยหัวหน้า ยิ้มเขาต้องยิ้มแบบนี้เว้ย ยิ้มดิ แบบเนี้ย
ไม่
มันนี่ผมจะสอนให้ ว่าเขายิ้มกันยังไง เฮ้ย
เทียน
นิ่งดิ ยิ้มอ่ะ เขายิ้มกันแบบนี้
เธียร
อะไร ป้อนก็ได้ อืม